อ่ะโอเค เดี๋ยวอีกสองเรื่องพอละสองเรื่อง น่าจะรูปน่าจะมาแล้วเนาะมายัง มาแล้วเนาะอ่ะอีกสองเรื่องก็คือการลิงก์เพื่อ ส่งอีเมลกับการลิงก์เพื่อดาวน์โหลดนะครับอ่ะการลิงก์เพื่อส่งอีเมลเนี่ยเรามักจะเจอด้านล่าง ด้านล่างที่เวลาให้ติดต่อเราอะไรเงี้ย หรือในเกี่ยวกับเราเขาจะมีลิงก์อีเมลให้ดาวน์โหลดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราครูใส่ไว้ด้านบนแล้วกัน ลิงก์เพื่อดาวน์โหลดอ่ะ ให้ลิงก์เพื่อติดต่อเรา ลิงก์ที่ไปหาอีเมลนะครับ ใส่อย่างไรอ่ะเดี๋ยวครูเพิ่ม div อีกสักชุดหนึ่งให้มันแยกกัน ครับถ้ารูปไปได้มาแล้วมันใหญ่ไปนักเรียนก็ width เอานะ B W D T H width แล้วก็บอกขนาดเอาเท่าไหร่เช่น บอกว่า สองร้อย อะไรเงี้ย save ปุ๊บใช้ได้ ว่า
ดี ไอ วี คืออะไร
div เป็นการเหมือนกับเราขีดเส้นนะครับ อ่ะสมมติว่า แบ่งแบ่งโซนเดี๋ยวนะ อะไรดี W R D word อ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดู เออ มียกมือถามด้วยใช้ได้ อ่ะโอเคครับ div เนี่ยเท่ากับเราแบ่งส่วนข้อมูลอย่างเช่น ปึ๊ดอ่ะอันนี้เป็นบล็อกหนึ่ง แล้วก็เรามีการเอ่อสร้างขอบเขตพื้นที่ที่แยกกันอีกบล็อกหนึ่งเพื่อไม่ให้มันไปรวมกันนึกออกไหมแยกกันเป็นบล็อกบล็อก div ตัวนี้เท่ากับเอ่อขอบเขตแค่นี้ ขอบเขตของโซนแค่นี้เนี่ย div อันนี้ก็สร้าง div อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นอีกบล็อกหนึ่งโอเคไหม พอเข้าใจไหมสร้างบล็อกแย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 กออกมาไม่ให้มันไปยุ่งกันให้มันไปไปรวมอยู่ด้วยกันหมดอะไรอย่างเงี้ยเออ ครับเราจะไปทำอะไรของมันเช่นเอ่อใส่สีปรับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเฉพาะบล็อกมันได้อ่าเหมือนกับเราเอาอิฐบล็อกไปต่อกันต่อกันอะไรเงี้ยอ่าเรียงต่อกันแต่ว่าอันนี้ยังแนวตั้งก่อนจนกว่าเราจะไปสั่ง ซี เอส เอส ให้มันทำการแบ่งแยกโซนจัดซ้ายจัดขวาอะไรเงี้ยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าการใส่ div เนี่ยพูดง่ายคือเหมือนกับการแบ่ง content แบ่งเนื้อหาเป็นเป็นเรื่องเรื่องเป็นบล็อกบล็อกอย่างที่เราเห็นในหน้าเว็บไซต์ครับอ่าแต่ว่าพอเราแบ่งแล้วปุ๊บมันไม่ได้มีอะไรแสดงขึ้นมา มันแค่บอกขอบเขตว่า อันนี้เริ่มตรงนี้นะ จบตรงนี้นะ เป็นของ section นี้พอใจว่า section เนาะ เออพอจะเป็นส่วนเป็นส่วนนี้ ใส่ div เปิดอันนี้ปิดอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณนั้น อ่ะ โอเคตอนนี้เราไปใส่ไอ้ที่ไปลิงก์หาอีเมลใช่ไหม ครับลิงก์เพื่อส่งอีเมลก็ A เหมือนเดิม A half นะครับอีเมลก็ให้ใช้คำว่า mail to อ่า mail to แล้วก็ใส่ชื่ออีเมลเข้าไป เมลที่เราต้องการส่งส่ง message ไปหาครับ ครับอ่าตรงนี้ก็เป็นอ่าเธอก็อาจจะเติมข้อความไปว่า ครับติดต่อเราติดต่อ webmaster อะไรเงี้ยอ่าได้ webmaster อ่าเราใส่ไปครับ webmaster ครับอ่าติดต่อผู้ดูแลระบบอะไรเงี้ยได้ใส่เข้าไปเลย ส่วนมากก็จะเป็นทรงนี้ โอเคไหมครับ อ่ะโอเค refresh ปึ๊บ มาแล้ว ติดต่อเรา ติดต่อ Webmaster ปุ๊บ เวลาคลิก อ่ะ มันขึ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวกูต้องสลับหน้าจอให้ดู ครับ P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  duplicate อ่ะ โอเค อุ้ย ได้ไหมเนี่ย duplicate แล้วได้ไหมเนี่ย เออ น่าจะได้นะ ได้เปล่าเอ่ย ยังคง อ่ะ น่ายังคงอัดอยู่เนาะ ได้ไหมเอ่ย secondary อ่ะ น่าจะได้อยู่ ครับ เอ่อปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวครูกดใหม่ครูกดใหม่ ครับ อ่ะ คลิกปุ๊บ ใช่ไหม มันจะขึ้นแบบนี้ อ่า ขึ้นแบบนี้ ขึ้นเมลมาให้ ใช่ไหม อ่า มันเป็นโปรแกรม default ของเครื่องครับ ซึ่งปัจจุบันก็ในใน Microsoft ก็จะมีเมล แล้วก็มี Outlook มาให้ อ่า เมื่อก่อนมันจะขึ้นเด้งใน Outlook อันนี้จะเด้งมีขึ้นเมลมาให้ ถ้าหนูอยากใช้โปรแกรมนี้เป็นเกมโปรแกรมรับส่งเมลในเครื่องก็คลิกแล้วเลือกเอ่อ Always Use อ่า this app ได้ หรือถ้าจะเราไม่ใช้เป็นโปรแกรมรับส่งเมลตลอดก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรไม่ต้องไปติ๊กมันนะครับทีนี้เวลาใช้ใช้ไงเวลาเรากดมันจะมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าโอเคละเราทำการตั้งค่าในการที่จะสั่งให้มันส่งเมลเบื้องต้นจากตัวโค้ดเนี่ยถูกต้องแล้วอ่าวิธีการก็คือ mail to อ่าแล้วก็ colon เนาะตามด้วยชื่ออีเมลใส่เข้าไปตรงนี้อ่าอย่างนี้ใส่ผิดนะครับ ac dot th นี่ต้องลืมขาดไปก็ใส่ให้เรียบร้อยแบบนี้อ่าติดต่อเรา Webmaster อ่าครับก็สามารถไปใช้โปรแกรมเมลที่อยู่ในเครื่องอ่าในการที่จะเอามาใช้ในการรับส่งอีเมลได้ แต่ต้องไปตั้งเซตค่ามันก่อนอะไรก่อนเงี้ยอ่าไม่แน่ใจนักเรียนเคยใช้กันหรือยังปึ๊บอ่ะอันนี้ refresh ใหม่ทีนึงครับคลิกใหม่ปึ๊บเด้งมาแล้วอ่ะโปรแกรมเมลก็มุดโอเคไปเลยอ่าอันนี้โปรแกรมนี้ก็ดีนะครับ สามารถที่จะ add เมลได้หลาย ๆ เมลเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Microsoft ที่เป็นพวก Hotmail Outlook ใช้ได้หมด หรือเอ่อเป็นของ Google เป็นของ Gmail ก็สามารถทำได้ ของ Yahoo Mail ก็สามารถทำได้ ใครที่มีเมลของเอ่ออะไรล่ะ อีเมลเหล่านี้นักเรียนสามารถที่จะมา sign in ในนี้ได้ เพื่อให้มันสามารถที่จะเปิดเมลเราได้นะครับ สามารถรองรับได้หลายอีเมลเลย ก็เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่อง Windows สิบ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับถ้ามาอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะอ่าโอเค เช่นบอกว่า Google อย่างนี้อ่าเขาจะให้มีการใส่ลง sign in เพื่อรับส่งเมลอะไรเงี้ย เราก็ทำการเอ่อถ้าเราอยากจะลองทดลองใช้ก็ sign in เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องใช้ก็กากบาทไปได้อ่าแบบนี้ได้ Advanced Setup มีอะไรบ้าง Exchange Active Internet Pop สามอ่าอันนี้ไม่มีอะไรเนาะโค้ดปิดอ่ามันจะขึ้นหน้านี้มาให้เนาะอ่าในนี้ก็ต้องให้มีการ add email account ก่อนอะไรก่อนถึงจะสามารถเด้งชื่ออ่าเด้งชื่อของเราเวลารับส่งเมลได้อ่าแต่ว่า add แล้วเราลืมปิดปิดออกนะอ่า add แล้วลืมปิดออก add ได้นะอ่าโอเค อันนี้ก็ให้รู้ว่าอ๋อถ้าเปิดโปรแกรมอย่างนี้ได้แสดงว่าเราเขียนในการรับส่งเมลถูกต้องนะครับอ่าตรงนี้ ส่วนการใช้งานอีเมล อันนี้ไม่สอนคิดว่านักเรียนน่าต้องทำเป็นอยู่แล้วนะครับหรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ อ่าผ่านแอปที่อยู่ใน Windows เนาะ อันสุดท้ายอ่าการ ยังไม่สุดท้ายสุดของเรื่องนี้นะ แต่ว่าสุดท้ายสุดของวันนี้ อันสุดท้ายของวันนี้ก็คือการเอ่อ อะไรล่ะ กดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดอ่าเพื่อดาวน์โหลดอ่าก่อนอื่นเราก็ต้องมีไฟล์ที่เอาไว้ให้สำหรับผู้ใช้ก็ดาวน์โหลดก่อนนะครับอ่า ก็ในโฟลเดอร์ของเราอ่าโฟลเดอร์ของเราไม่รู้นักเรียนมีไฟล์ zip บ้างยังมีไหมที่เคย zip ส่งงานมีป่ะ มีอ่าโอเคครับลอง new มันเพิ่มเติมนิดนึง อย่างเช่นไฟล์เอกสารอื่น อย่างเช่น เราอยากให้เพื่อนดาวน์โหลดเอกสาร Word เราไปแก้ไขอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าลองใส่เข้าไป เป็น doc หนึ่งอ่าจุด docx ใส่เข้าไปครับ เราอยากแชร์สไลด์ที่เราทำเสร็จแล้วให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือทำ template เพื่อที่จะแชร์ให้ผู้อื่นดาวน์โหลดก็ทำแบบนี้ อ่า point powerpoint อ่าครับอ่า พี ที ที เอ็กซ์ อ่าโอเค ครับแล้วก็อะไรอีกอะ Excel อ่า Excel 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 มีไหมเนี่ยอ่ะ อะไรไฟล์เนาะ Excel อ่า Excel Worksheet อ่า Excel อ่ะสมมติแบบนี้ครับ อ่าเรามีไฟล์ Word Excel PowerPoint มีไฟล์ zip นักเรียนอาจจะเอาโฟลเดอร์สร้างโฟลเดอร์สักอันนึงมาไว้เก็บอ่าเช่นอันนี้เป็นไฟล์นะ อ่าเพื่อแยกสัดส่วนระหว่างเว็บเพจไฟล์ดาวน์โหลดรูปภาพอะไรเงี้ยแยกโซนกันอะไรประมาณนี้อ่ะผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไฟล์ละอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนละอันนี้ก็จะเห็นละอันนี้ไฟล์เว็บนะเข้าไปนี้เป็นรูปนะนี่เป็นไฟล์ที่ปล่อยดาวน์โหลดนะหรืออาจจะใช้เป็นคำว่าดาวน์โหลดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเพื่อรู้ว่าอ๋อเนี่ยโฟลเดอร์เนี่ยไฟล์ปล่อยดาวน์โหลด นะครับในในในไฟล์ที่เป็นในโฟลเดอร์ที่เป็นไฟล์นักเรียนเอารูปอะไรใส่สักรูปหนึ่ง อ่า wallpaper ก็ได้สวยๆนะครับดาวน์โหลดมาแล้วเก็บไปสักรูปหนึ่งเดี๋ยวเราจะลิงก์เพื่อดาวน์โหลด wallpaper ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย อย่างที่เราเห็นในหน้าเว็บไซต์อะเนาะ อ่า wallpaper อ่า wallpaper อ่ะ ที่เราไว้ใส่แล้วแบบหน้าจอโทรศัพท์อ่าหน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยก็ดาวน์โหลดเลือกมาใช้อ่า ครับเซฟสวยๆใส่ไปสักอันหนึ่งเผื่อเขาดาวน์โหลด อ่าสมมติอันนี้ดีกว่า กดดาวน์โหลดได้ไหมเนี่ยฟรี วิทเรดาวน์โหลดวิทเรอ่ะ standard license อ่ะลองดูสิครับดาวน์โหลดได้ไหม สิบ standard license น้ำมันอ่ะ continue ไปเลย ครับอ๋ออันนี้ให้ดาวน์โหลดผ่านอีเมลมั้ง continue อ๋อต้อง sign in ด้วยอ่ะงั้นไม่เอา เอาที่มันไม่ต้องยุ่งยากเยอะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูที่มันไม่ต้องยุ่งยากเยอะ ครับอ่ะ ครับเอ่อ free wallpaper ครับ desktop เยอะแยะมากมาย สี่พัน เบ free download pixel เอาอะไรดีเนี่ยดูซิรูปเสือดาวน์โหลดได้ไหม free download เซแตงเอามาแล้วพิกเซลนี่ได้ละรูปเสือ ปืดอ่าได้รูปเสือไม้ดาวน์โหลดแล้วสวยงาม ครับ ก็เอารูปมาใส่ในโฟลเดอร์เราไว้ อ่า ใส่ในโฟลเดอร์เราไว้ อ่า แก้ก่อน Tiger ครับ Ctrl X ไปใส่ในนี้ ไฟล์ อ่า เรามีไฟล์หลายตัวเลย Word Excel PowerPoint อ่า ไฟล์ zip ไฟล์รูป อ่า ครับ นักเรียนได้เยอะยัง อ่า ได้เยอะยัง อ่า โอเค ขอสลับโหมดเป็นเหมือนปกติก่อน ได้ไม่งง แต่ตัวอัด อัดวิดีโอจะงงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ครับผม อ่ะ โอเค เปิด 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 อ่ะ โอเค ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม A ปุ๊บ อ่า อันนี้ก็ใส่ ใส่สิ่งที่จะ จะ เราจะให้เขาดาวน์โหลดก็คลิกแล้วก็เลือกเลยนะครับ ไปที่ไฟล์เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าให้เขาดาวน์โหลดไฟล์เช่นไฟล์ Word อะไรอย่างเงี้ยนะครับ docx อ่า เอกสาร Word อ่า เอกสาร Word อ่า อย่างนี้ได้นะครับ อ่า A ปุ๊บ อ่า เอาทุกอันเลยที่เราเลือกมานะครับ PowerPoint อะไรเงี้ย ใส่เลย dot slash ครับ ไฟล์ Excel อ่า เอกสาร Excel Excel อ่า ดาวน์โหลด อ่ะ เติมข้อความหน้านิดนึงก็ได้ครับ ดาวน์โหลด D O W N อ่า เอกสาร Word ดาวน์โหลด เอกสาร Excel อ่า ครับ อ่า a half dot s slash ไฟล์ปุ๊บ PowerPoint อ่า ครับ ดาวน์โหลด เอกสาร PowerPoint อ่า PowerPoint ปุ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลด ครับ อ่ะ ปึ๊บ ฟึบ อ่ะ ดาวน์โหลด ชึบ อ่า ไฟล์บีบอัด ดาวน์โหลด เอ่อ ไฟล์ บีบอัด ใส่ไป บีบอัด หรือว่า zip อ่ะ zip ไฟล์ zip อืม จริงๆ ไฟล์ zip เนี่ย ต้องบอกว่างี้ครับ จริงๆ มันเป็นคำว่า zip เนี่ยเป็นชื่อโปรแกรม อ่า โปรแกรมตัวนึงชื่อ WinZip หลายคนก็ติดตั้งแต่ตัวนั้นเริ่มมา เป็นโปรแกรมแรกๆที่เขาออกมาเพื่อให้ทำการบีบอัดได้ จริงๆก็เป็นไฟล์ที่ใช้ในการ เป็น เป็นไฟล์ที่ถูกรวมอ่ะ เขาเรียกไฟล์บีบอัดเนาะ ประมาณนั้น อ่า นี่รูปภาพ อ้อ Tiger อยู่นี่ ปุ๊บ อ่ะ ดาวน์โหลดรูปภาพ ครับ อ่ะ รูปภาพ โอเค เสร็จแล้ว อืมโอเคเสร็จยังดูเสียงเงียบๆน่าจะใช้ได้แล้วครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะ Facebook อุ๊ยชุบปิดอะไรไปแล้ว ปึ๊บอ่าโอเคตอนนี้ของเราก็จะประมาณนี้ refresh อ่ะมาเต็มเลย ครับอันไหนที่เราดาวน์โหลดปุ๊บอ่าอันนี้เป็นพวกที่เราดาวน์โหลดได้มันก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติเนาะไฟล์เอกสาร Excel อะไรแบบนี้ PowerPoint เนี่ยครับ อันนี้เหมือนเปิดอยู่ในอ่ะ Google Chrome เนาะแต่โชว์ข้างบนอ่ะดาวน์โหลด PowerPoint ดาวน์โหลดไฟล์บีบอาร์อันนี้เป็นดาวน์โหลดหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรูปภาพกดดาวน์โหลดรูปภาพปั๊บไปไงครับ มันเปิดอยู่ในนี้ให้เลยแสดงว่าเป็นไง รูปภาพนี้มันสามารถที่จะ Open บนอะไร เบราว์เซอร์ได้อะไรได้เงี้ยเขาก็จะเปิดให้แทนที่จะเป็นดาวน์โหลดเราจะต้องมีการมาคลิกขวาแล้วก็ save image ได้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะบางไฟล์เช่นไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ อะไรเงี้ยตัว Google Chrome หรือเบราว์เซอร์เนี่ยเขาสามารถเปิดได้เขาจะเปิดให้นะครับตัวนั้นไหนที่มันเปิดไม่ได้ Open บนเบราว์เซอร์ไม่ได้เขาก็จะดาวน์โหลดให้อย่างที่อย่างที่ทำเมื่อตะกี้นะครับแบบนี้ โอเค ครับ น่าจะเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราก็แค่นี้แหละแค่นี้แหละมืดเลยห้าโมงพอดีเป๊ะ